มาค่ะกระบะเชิงพาณิชย์นะคะใครที่หาไว้ใช้งานบอกเลยห้ามพลาดเลยเพราะว่าตอนนี้โชว์รูมของเรามีให้เลือกมากกว่าร้อยคันแล้ววันนี้ไอจะพาไปดูคันนี้เลยค่ะไปเลยนี่เลยค่ะจะเป็นคันไหนไปไม่ได้นะคะมีเข้ามาหลายคันมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะกระบะตู้ทึบนะคะ Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Spark B นะคะคันนี้ได้ไปบอกเลยใช้งานกันยาวๆนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไปจนถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์กู้ได้เต็มจัดได้เกินนะคะกู้ได้เกินถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวหน้าของเขานี่เลยนะคะเป็นกระจังหน้าสีดำตัดกับสีส้มแบบนี้เลยนะคะโลโก้โครเมียม Isuzu D-Max เห็นชัดเจนโครงสร้างแข็งแรงนะคะพร้อมใช้งานมาเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าในส่วนของล้อก็จะเป็นยางปีใหม่พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นล้อกระทะมาแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะยางปีใหม่พร้อมใช้งานเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่แก้มข้างตรงนี้นะกระจกบานใหญ่เห็นชัดเจนแน่นอนนะคะนี่เลยด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะเปิดปิดสะดวกใช้งานได้ปกตินะคะตู้ด้านในของเขาก็จะเป็นตู้ไม้นะตู้ไม้ซึ่งความสูงนะคะจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรสิบนะความยาวนะคะจากตัวหมวกที่ใส่ของฝั่งนู้นเลยนะคะมาจนสุดด้านนอกนะคะอยู่ที่ประมาณสามเมตรยี่สิบนะแล้วก็ตัวความกว้างของเขาตรงนี้มาตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณเมตรหกสิบซึ่งใช้งานแบบมาตรฐานเลยนะคะมาเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ได้มา อ่ะลองสตาร์ททุกอย่างใช้งานได้ปกติอยู่แล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยคันนี้นี้ไม่ไม่ถึง ห้าหมื่น กิโลนะคะราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ก็อย่างที่บอกว่าคุ้มค่าอยู่ดีเพราะว่าได้ตัวรถปี สิบแปด ซึ่งได้ไปในราคาไม่ถึง สามแสน ลูกค้าคุ้มสุดคุ้มคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะก่อนออกมีการคีนเก็บงานให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะมีในเรื่องของรับประกันหลังการขายได้ราคานี้ถือว่าจุใจสุดคุ้มอ่ะเราดูรอบนอกนะคะแล้วภายในประมาณนี้จอเดิมๆจากศูนย์นะคะแอร์สี่ช่องแบบนี้ช่องใส่ของ บนล่างสองฝั่งคุ้มค่านะคะแล้วก็จะมีตัวจุดบุหรี่นะคะที่เขาให้มา โอเคทุกอย่างคือใช้งานได้ปกตินะคะเพดานด้านบนไม่ช้ำไม่โทรม เดิมๆก็เดี๋ยวเราดูภายในแล้วเดี๋ยวให้พาไปดูเครื่องกันบ้างดีกว่าหลายๆคนอาจจะอยากเห็นนะไปไปชมกัน นี่เลยเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะสิ่งแรกที่เห็นนี่แผงกันความร้อนเรานะอันนี้คือเดิมๆเลยนะคะไม่ขาดไม่ช้ำไม่โทรมคือดูดีมากๆเลยนะคะเครื่องไม่ช้ำไม่โทรม นะคันนี้ถือว่าโอเคเลยเพราะว่าอย่างที่ไอ้บอกว่ารถที่เราได้เข้ามาไมล์มันจะค่อนข้างน้อยนะคะไมล์ห้าหมื่นโลหกหมื่นโลนะคะไม่เกินแสนหรือว่ามีหลักแสนก็มีนะคะลองเข้ามาเลือกชมดูนะคะเพราะว่าเรามีให้เลือกกันค่อนข้างหลายคันเลยนะคะ จุดแต้มสีนะคะยังอยู่อยู่เลยนะอันนี้ก็ได้ไปถือว่าเรียบร้อยแล้วกันนะในส่วนของราคายังไงคุ้มค่าแน่นอนค่ะโอเคใครที่สนใจนะคะไอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด นะคะตัว Pick Up B คันนี้นะราคาอยู่ที่ ส สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือว่าเรามีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไปจนถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งได้ราคาไหนก็คุ้มแน่นอนนะคะ กับสภาพตัวรถนะ ก็ได้ใช้งานกันต่อแบบยาวๆ ก็มีให้เลือกหลายคัน ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ หรือเข้ามาชมก็ได้ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ ถ้าไม่ได้สนใจเป็นคันนี้ดูเป็นรถตัวสีขาวค่ะเขาบอกอย่างนี้นะคะ ตู้ทึบตู้เย็นเรามีให้เลือกมากกว่าร้อยกว่าคันเลย ลองเข้ามาชมดูยังไงได้รถไว้ใช้งานแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย